สวัสดียามเช้าครับ โจ๊กของหนูอร่อยไหม
อร่อย
มันมีอะไรบ้างในโจ๊กอ่ะ
มันมีผักมีกุนเชียงมีไข่
มีกุนเชียง
มีไข่แล้วก็มีไก่ด้วย
มีไข่ มีไก่แล้วก็มีข้าวด้วย วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อุดรธานี
อยู่ที่อุดรธานี อีกสักหน่อยเดี๋ยวเราจะไปดูเป็ด เป็ดมีกี่ตัว
สาม
เป็ดมีกี่ตัวคะ3ตัวเฮ้ย5ตัวเลยเหรอ
ห้า
มันอยู่ฝั่งโน้นอีก2ตัว
ไม่ค่ะ
เห็นไหม เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมตามไปดูเป็ดกันนะ ตามมานะท่านผู้ชมนะ ตามมานะ อีกสักครู่นะ แป๊บหนึ่งนะ กินข้าวก่อนนะ ริมหนองประจักษ์ อุดรธานี เช้านี้เวลาประมาณ 9 โมง ของวันที่ 21 พฤศจิกายน 2563 ค่อนข้างคับคั่งครับ แต่ละร้านค้ารถมาจำนวนค่อนข้างจะมากครับ ร้านอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ อร่อยอร่อย เนี่ยร้านนี้ร้านช้อนทองครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู บริเวณหนองประจักษ์ครับ ไอเดียแต่งร้านสวยๆ
ชื่อร้านชื่อว่า
ร้านชื่อว่าร้านอะไรนะ
ร้านอะไร จำไม่ได้ต้องไปให้
เดินไปดูชื่อหน่อยสิชื่อร้านหน่อยสิ
นี่ไงข้างหน้าร้านแต่ระวังรถนะคะระวังรถ
ชื่อร้านหน่อยสิ ร้านอะไรเอ่ยเช้านี้ ที่แท้ชื่อร้านนี้ชื่อว่าร้านช้อนทอง เพราะว่ามีช้อนทองด้วย